โอ้โห วิน วินนี่ น้องยักษ์ชัดๆ เลยอะ Very very อย่าดึงหมีมามา ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ หมีภาษาอังกฤษคืออะไรนะครับ หมีภาษาอังกฤษคืออะไรอ่ะ อร่อยไหมสตรอเบอรี่ วันเสาร์ใครจะไปขี่มอเตอร์ไซค์กับลุงอะไรนะ
วูด
ลุงวูด บอกลุงวูดพาวินขี่มอเตอร์ไซค์หน่อยครับ โอเคไหม
บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์ รู้ด้วยบิ๊กไบค์ โอ้โห วินกระจัดกระจาย
ดอกไม้
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษคือ
แอปเปิล
แอปเปิลก็คือแอปเปิล แล้วดอกไม้ภาษาอังกฤษ